สวัสดีครับ Smith Auto Parts ครับ วันนี้ TeamViewer นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Isuzu นะครับ g-idss สองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็เป็น Hino นะครับ dx ทู สองศูนย์สองหนึ่ง ให้ลูกค้านะครับ วันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้ายังไม่มีหัวนะครับ พอดีลูกค้าซื้อหัวสแกนผิดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโปรแกรมที่ผมติดตั้งให้นะครับ อันนี้นะครับ สองศูนย์สองสอง นะครับ Database นะครับ ตัวนี้ผมลงฐานข้อมูลของของ Japan นะครับ กับของประเทศไทยไว้ด้วยนะครับ เผื่อเขาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนกล่องของญี่ปุ่นมาให้นะครับ โปรแกรมรองรับภาษาไทยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งได้นะครับ พอดีลูกค้ายังไม่มีสายสแกนนะครับ พร้อมใช้นะครับ Isuzu นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งรถกระบะบรรทุกนะครับ หัวลากนะครับ อันนี้เราเข้าดู Hino นะครับ Hino ก็เหมือนกันนะครับ ผมติดตั้งในส่วนของ license นะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ประเทศไทยไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอันนี้หมดอายุ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ Database เป็น สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มีในส่วนของ Database ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Database นะครับ ว่ารถรุ่นไหนนะครับ ขึ้นโค้ดไหนนะครับ ครับ อย่างเช่นรถเจ็ดร้อยนะครับ ถ้าขึ้นโค้ดแบบนี้นะครับ จะซ่อมยังไงนะครับ เราก็สามารถดูนะครับ แนวทางนะครับ แล้วก็ไดอะแกรมคร่าวๆได้นะครับ ก็นะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Hino นะครับ ดี เอ็กซ์ ทู นะครับ ถ้าทุกท่านสนใจก็สามารถนะครับติดต่อนะครับ สอบถามได้นะครับ สามารถลงโปรแกรมออนไลน์ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ TeamViewer ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้แนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ